เปิดการมองเห็นกดหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดหน่อย เจ้าหน้าที่พวกนี้อาจจะไม่ได้รับการฝึกอบรม นะครับคงไม่ได้เจตนาแล้วครับ เกิดจากความไม่รู้ความไม่เข้าใจ ทั้งที่มีงบประมาณในการเลือกตั้งเนี่ยตั้งประมาณเท่าไหร่ 6,000 ล้าน ก็ถามพี่แหวงนะ 6,000 ล้านเนี่ยเอาไปทำอะไรไม่ไปอบรมคนพวกนี้ไม่มีความรู้ความเข้าใจนะครับเนี่ยครับ นะกรอกรหัสเขตเลือกตั้งผิด กรอกรหัสเขตเลือกตั้งหน้าซองผิดสมมุติว่าเราเลือก พรรคนี้ อยู่ลำปางอาจจะไปโคราชหรืออะไรเงี้ยยกตัวอย่างนะมันก็กลายเป็นเลือกผิดคนไป <laughs> นะครับนะเลือกคนดีไปได้โจรแทนเนี่ยยกตัวอย่าง นะครับเลือกสีขาวได้พวกสีเทาเข้าไป การกรอกรหัสเขตผิดอาจส่งผลให้บัตรเลือกตั้งที่กากบาท ใส่ซองแล้วเดินทางไปผิดเขต นะครับแทนจะเป็นเขต1ก็ไปเขต2ยกตัวอย่างนะ ถูกเปิดออกมานับในเขตอื่น นะเขาเรียกอย่างสมมติว่า เขาลงคะแนนเขตที่1แต่ปรากฏส่งบัตรไปเขตที่2ก็บัตรของเขตที่1นะครับนะก็ไปอยู่ในเขตที่2นะ บัตรสีชมพู นะครับซึ่งเหมือนกันทั้งประเทศนะครับก็คือที่เลือกพรรค คือบัตรปาร์ตี้ลิสต์นะฮะ บัตรสีชมพูเหมือนกันทั้งประเทศจะถูกนับและใช้ได้อ๋อบัตรสีชมพูไม่มีปัญหานะแต่บัตรเขียวที่เลือกสสเขต นะครับถ้ามันไปผิดเขต เบอร์ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ละเขตพี่น้องนึกออก นะครับอย่างสมมติว่าพรรคประชาชนเบอร์46ใช่ไหม อีกพรรคเบอร์37เนี่ยไอเบอร์พรรคเนี่ยมันเบอร์เดียวกันแต่เบอร์สสเขตมันจะเปลี่ยนเบอร์1เบอร์2เบอร์3คราวนี้ไอ้บัตรสีเขียวเนี่ยที่ถ้ากกต.ส่งไปผิดเขต จะถูกนับคะแนนให้คนอื่นไปเลยเช่น เลือกพรรคส้มอาจจะได้ภูมิใจไทยหรืออาจจะได้ พรรคอะไรพรรคเพื่อไทยอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะเบอร์เนี่ยมันส่งไปผิดไง นะเพราะเบอร์เลือกตั้งในแต่ละเขตไม่เหมือนกันแต่เบอร์พรรคเหมือนกัน นะครับ สุดท้ายจำนวนบัตรในเขตที่บัตรไปถึงเขตที่ถูกต้อง จะไม่ตรงกับจำนวนผู้ใช้สิทธิ์หรือกลายเป็นบัตรเขย่ง ก็หมายความว่าสมมุติเขาเลือกตั้งนอกเขตเนี่ย นะเขาเลือกเขต1แต่บัตรนี่ไปอยู่เขต2นะครับเพราะฉะนั้นเขต2ก็พอนับจำนวนผู้ใช้สิทธิ์มาปรากฏบัตรมันเกิน เขาเรียกว่าบัตรเขย่งมันก็เกินจริงอะนะครับเหมือนบัตรผีมีผีมาลงคะแนนแทนเรานะครับอันนี้คือปัญหาร้ายแรงมากเลย นะครับ นะครับ ไอรอบอกเราเพิ่งได้รับข้อมูลจากกกต.ว่ารหัสที่จะ ใช้จ่าหน้าซองที่ถูกต้องมีดังนี้ ผู้ที่กำลังเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตควรตรวจสอบให้ดีว่าเจ้าหน้าที่เขียนรหัสหน้าซองเป็นเขตเลือกตั้งของตัวเองหรือไม่โอ้โห นี่มันกลายเป็นว่า เราเสียเงิน 6,000 ล้าน นะครับ เสียเงิน 6,000 ล้านให้กับกกต.ไปฝึกอบรมคนมาดูแลการเลือกตั้งนี่ทำไปทำมาเนี่ย เราต้องมาตรวจสอบกันเองหรือแล้วกกต.จะมีไว้ทำไม นะครับพี่น้องประชาชนฟังแล้วเป็นไง นะครับจะมีไว้ทำไมกกต.
นะครับคนก็เริ่มถามแล้วกกต.มีไว้ทำไมพี่นะครับ นะ พี่แหวงก็ต้องตอบนะพี่แหวงนะ พี่แหวงต้องตอบนะกกต.มีไว้ทำไมเพราะว่าอะไร เอาเงินภาษีเงินเขาเรียกเงินส่วนกลางจากรัฐบาล 6,100 ล้านเนี่ย ไปใช้ในการเลือกตั้ง แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่กลับไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจ ผิดพลาด นะครับนะครับเนี่ยพวกถ้าว่าไปแล้วก็เหมือนกับจดหมายผิดซอง กรอกรหัสเขต นะครับเหมือนเราส่งจดหมายไปผิดบ้านนะที่เนี้ย นะครับ แล้วคนละบ้านกันเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆแล้วเปรียบเทียบนะ เขาเลือกสสพรรคส้มสมมุตินะ เขต1ก็ส่งไปเขต2ก็กลายเป็นอาจจะพรรคน้ำเงินพรรคแดงพรรคอะไรไปเลือกเถอะกลายเป็นว่าไอ้คนที่เราไม่ได้เลือก กลับได้คะแนนไปนะครับร้ายแรงเนี่ยมันส่งผลต่อการเลือกตั้ง ที่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรมเกิดจากความไม่รู้ ของเจ้าหน้าที่คือเกิดจากความไม่รู้ไม่เข้าใจนะแต่ไม่ใช่ความโง่ นะครับเขาเรียกว่าความไม่รู้อย่าไปเรียกว่าความโง่ เดี๋ยวก็จะฟ้องหมิ่นประมาทเอาเป็นว่าเกิดจากความไม่รู้เกิดจากความไม่เข้าใจ นะไม่ใช่ความโง่นะครับผมย้ำนะเดี๋ยวบางคนจะไปบอกว่าความโง่นะเอาเป็นว่าความไม่รู้หรือความไม่เข้าใจนะการฝึกอบรมอาจจะไม่ดีพอ นะครับนี่ก็คือปัญหา นะครับเลือกส้มได้แดงเลือกแดงได้ ชมพูเลือกชมพูได้เขียวเลือกเขียวได้ฟ้าเลือกน้ำเงินได้ ฟ้าอะไรเงี้ยเอาเปรียบเทียบง่ายๆอันนี้พูดภาษาชาวบ้าน นะครับอันนี้ดูข้อมูลเรื่องความผิดพลาดของเจ้าที่กกต.นะครับเขียนรหัสเขตผิด โอ้โหฟังแล้วก็ <coughs> นะครับเป็นเรื่องใหญ่นะครับมีคนแชร์ไปเป็นล้านเนี่ย เราไม่เคยเห็นโพสต์ไหนที่มีคนแชร์ไปเป็นล้านเพราะปัญหาใหญ่ พี่น้องประชาชนฟังแล้วไง บางคนบอกหมดศรัทธากับกกต.บางคนบอกลาออกได้แล้ว บางคนบอกนี่ขนาดเลือกตั้งล่วงหน้านะ แล้วนี่เลือกตั้งจริงในวันที่8 กุมภาพันธ์จะมโหฬารขนาดไหน นะครับเนี่ยนะครับ นะหลายๆคนนะฮะ เนี่ยมีคนเขาบอกของเรารหัส6403แต่เจ้าหน้าที่กรอกเป็น6401เราถามย้ำว่าไม่ใช่6403หรือเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยบอกไม่ค่ะเป็นรหัสจังหวัด นะครับ นะครับนี่นะครับมันนะของผมเขต9มีการบอกว่าผมเขต8นะครับเนี่ยโอ้โห นะครับนะรหัสบางคนเนี่ยเขาบอก <coughs> รหัส5704เชียงรายเขต4สถานที่โรงเรียน พระโขนงวิทยาลัยเพิ่งไปเลือกมาถูกต้องแต่บางคนก็ถูกต้อง เนี่ยคนก็เริ่มเกิดความโกรธแล้วเขาไปเลือกตั้งล่วงหน้าเขาก็หวังว่าจะเลือกพรรคนั้นพรรคนี้เอ้ากลายเป็นคนละพรรค คนละเขตไป นะครับนะ ก็พี่แหวงว่าไงนะครับ เนี่ยบางคนถามทำอะไรได้บ้าง ในเมื่อผิดพลาดไปแล้วทำอะไรได้บ้าง จะไปแก้ไขยังไงตอนนี้ไปรษณีย์ก็ส่งไปแล้วทำยังไง <coughs> เนี่ยก็บอกเนี่ยโพสต์นี้แชร์เป็นล้านไม่ต้องตั้งงบประชาสัมพันธ์ นะครับนี่เรื่องใหญ่หนักนะ นี่เป็นการเลือกตั้งระดับประเทศนะไม่ใช่เลือกตั้ง อบตนะครับนี่นะคือแล้วเราจะได้คนดีหรือคนเทาเข้าไปบริหารประเทศพี่น้องประชาชนคิดดู นะครับ จะดำเนินคดีอะไรได้บ้างมันก็ต้องไปดูเขามีเจตนาไหม ถ้าไม่เจตนามันก็ เป็นเรื่องของความบกพร่อง นะครับนะแต่หลายๆคนก็ดูแล้วว่าเขาไม่รู้ไม่เข้าใจ นะครับไอรอก็บอกว่าเขาไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจมันก็เกี่ยวกับเรื่องการเอางบประมาณไปแล้วไปอบรมยังไงเขาถึงไม่รู้ไม่เข้าใจ นะครับ เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ ผมอ่านข่าวแล้วก็ผมก็ เห็นใจกกต.และเห็นใจผู้ใช้สิทธิ์ นะครับคณะกรรมการเลือกตั้งพี่แหวงก็ต้องออกมาขอโทษอีก วันนี้พี่ผมไม่รู้ว่าพี่แหวงเลขากกต.เนี่ยแกจะต้องมาออกขอโทษกี่ครั้ง นะครับนะพี่แหวงเนี่ยต้องออกมาขอโทษอีกอะนะครับ นะเมื่อวานนี้ผมดูข่าวเขาบอกว่ามีคนใช้สิทธิ์ไปแล้วประมาณ2 ล้านกว่าคนทั่วประเทศเยอะนะ2 ล้านกว่าคนเนี่ย โอ้โหได้ปาร์ตี้ลิสต์กี่คนคนละ300,000 3 ล้าน300,000 คูณ 10 10 คนนะเกือบ10 คนนะคนเลือกตั้งไปเกือบ3 ล้านทั่วประเทศ เยอะนะปาร์ตี้ลิสต์นี่ก็เท่าไหร่อ่ะ3ปาร์ตี้ลิสต์1คน300,000 300,000 300,000ก็คิดดู10 คนเท่าไหร่10 คนเนี่ยปาร์ตี้ลิสต์ <coughs> นะครับเลือกแดงได้ส้มเลือกส้มได้แดงเลือกน้ำเงินได้ส้มเลือกส้มได้น้ำเงินอะไรเลอะเทอะไปหมดถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้นะ ตามที่ไอรอเขาโพสต์ บางแล้วก็บางเขตบางอะไรต่างบางหน่วย ก็ปรากฏว่าอะไรไปเอา QR code เก่าตั้งแต่การเลือกตั้งปี 66 เอามาใช้เขาสแกนเข้าไปเอามันกลายเป็นของเก่าไป เจ้าหน้าที่ในกรุงเทพก็บอกว่าไปสแกนมาจากในเพจของกกต.เราก็ไม่รู้ในการประสานงานยังไงการจัดอบรมอะไรต่างจริงๆแล้วงานใหญ่ระดับประเทศงบประมาณต้องเกือบหมื่นล้านเนี่ย นะครับมันก็น่าจะมีขั้นตอนมีคู่มือในการทำงานที่ชัดเจนนะอะไรต่างๆที่มันดูแล้ว เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็น่าจะมีการป้องกันอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ รายงานข่าวก็บอกบางทีอย่างพรรคประชาชนเนี่ยเขาร้องเรียน นะครับบัตรก็หายไป บัตรแนะนำตัวหายไปนะครับไม่มีคนก็ไม่รู้จะเลือกยังไง นะครับพอถามไปบอกเอาคนนี้โดนตัดสิทธิ์ไปแล้ว อันนี้รายงานข่าวผมไม่ยืนยันนะไม่ต้องมาฟ้องผมนะเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ข้าราชการนักการเมืองก็ขู่ฟ้องกันฟ้อฟ้อฟ้อ นะครับนะ นะครับ บัตรไม่มีพอไปถามบอกเอาโดนตัดสิทธิ์ไปแล้วเอาตายเลยครับ นะครับเห็นมีคนมาร้องเรียนมีทั้งทนายไพศาลพรรค ประชาธิปัตย์ระยองเขต1แล้วก็มีพรรคประชาชนอะไรที่ ลำปางนะครับ แล้วก็มีพรรคอะไรพรรคเพื่อไทยก็มีมั้ง นะครับโคราชหรืออะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงก็อยากให้พี่น้องประชาชนก็แสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับจุกรูจุกรู นะครับจุกรูจุกรูนะครับ นี่เขาบอกอะไรไพศาลยังโดนเองนะฮะ สมัยเป็นทนายก็ช่วยเหลือประชาชนตอนนี้ก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไพศาลนะก็โดนแบบเอ้าป้ายผมหายชื่อผมหายอะไรต่าง นะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ การเลือกตั้งเนี่ยเรากำลัง จะเลือกผู้แทน เลือกนายกรัฐมนตรีเข้าไปดูแลประเทศแต่ปรากฏว่าองค์กรอิสระอย่างกกต.มาตรฐานเพียงพอไหม